ฮะ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง Boss Za นะครับผมวันนี้ก็มีรถนู่นนะครับ วันนี้เราก็มีรถมานำเสนอกันอีกเช่นเคย ก็ตัวนี้จะเป็น daihatsu mira นะฮะ daihatsu mira l แปดสิบ คันนี้ กันชนยาวสวยงาม รถเดิมๆนะฮะ ตัวนี้พิเศษสุดเลยประวัติที่มาโคตรเจ๋ง เป็นมือมือสองป้ายแดงของแท้มือหนึ่งป้ายแดงมือสองของท่านของแท้เลยครับ มือสองของแท้นะฮะ สีบางทั้งคัน น่าจะอาบน้ำมาแล้วคันนี้ ตัวนี้เป็นแคลรี่บอยนะฮะนั่งได้สี่ท่าน ก็สวยงามตามรูป มี นี่ครับกันชน กันชนต้องไปพ่นสีเอาหน่อย กันชนมันจะด่างๆนิดนึงด่างเป็นสีลอกนะฮะตามกาลเวลาเก่านิดนึง ทะเบียนแพร่นะฮะตัวนี้กอไก่สี่เจ็ดสองเจ็ดนะฮะผมทะเบียนสวยตัวนี้ภาษีเต็มนะ ภาษีเต็มหกสี่ เดือนพฤศจิกายนถ้าผมจำไม่ผิดต่อกันไปไม่ต้องต่อเลยเอาไปแล้วก็ใช้ได้เลยต่อทีนึงปลายปีเลยครับ สวยๆเลยครับ สีนี่เงาๆเลยมีตรงนี้รอยนิดหน่อย นี่น่าจะขัดออกนะฮะ ครับ บางๆป๊องๆอีกเช่นเคย ไม่มีผุเลยครับคันนี้ มีสีแตกตรงนี้หน่อยเออเดี๋ยวบอกลูกค้าไปบอกลูกบอกตำหนิลูกค้าไปนี่นี่ นิดหน่อย ตัวนี้เป็นสีร้าวนะฮะสีร้าวสีแตก นิดหน่อย ลองซูมมาว่ามันนิดแค่ไหนน้อยเดียวซูมออก นิดเดียวเองครับ ครับโดยรวมรถก็มีเสน่ห์ตรงสวยนะฮะนี่ครับ บางๆเลยครับ กันชนยาวนี่กันชนหน้ายาว อ่า ไฟติดครบระบบไฟใช้งานได้ทั้งคันเลยตัวนี้ อืม ล้อเป็นล้อกระทะเดิมนะฮะมีดุม มีดุมมาให้ด้วย ดุมของโลโก้ Daihatsu ยังอยู่ครับ ครับ แล้วก็มีตำหนิตรงนี้ฝากระโปรงหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราบอกตำหนิให้หมดเลยวันนี้ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องถามเยอะอ่า สีแตก ตรงนี้มีหน่อยหนึ่ง แต่โดยรวมสวยครับ โดยรวมสวยมาก แล้วประวัติดีด้วยคันนี้เสาอากาศยังอยู่ เสาอากาศยังอยู่กระจกเดิมของมิล่านะครับ โอเคเดี๋ยวมาส่องภายในกัน ภายในก็สวยเดิม มีเบาะขาดเล็กน้อยถึงปานกลาง ดูแผงประตูนะฮะ แผงประตูก็จะมี การอ้าการใช้งานตามกาลเวลานิดหน่อย หน้าปัดไม้สวยมาก ใช้งานได้ครบ ไมล์ ก็ถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแล้วก็เกจน้ำมันเกจความร้อนพวกนี้ก็เป็นพวกแบตเตอรี่พวก oil พวกเบรกมือสัญลักษณ์ไฟต่างๆนะซ้ายขวา ก็นี่เอกสาร มีเล่มพร้อมโอนเลยครับ ก็มีลิ้นชักเหมือนเดิมนะมิล่า ห้า speed เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยภายในมีตรงนี้หน่อยหนึ่งเจ้าของเก่าแปะ แปะหนังไว้ครับนิดเดียวครับตัวนี้เพราะว่ามันขึ้นบ่อยแล้วเบาะเป็นเบาะเดิมครับ นี่เบาะฝั่งนี้ไม่มีขาดเลยครับ สวยๆอ่าดูแผงประตูกัน แผงประตูสวยฝั่งนี้ไม่อ้าครับจะมีฝั่งคนขับอ้านิดนึงตรงนี้มีอ้าหน่อยนึง บอกตำหนิไปเลยทุกจุดนะ อ่าดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็ที่นั่งก็กว้างขวางนะ นั่งได้กว้างขวางพอสมควรตัวนี้เบาะพับลงมาได้นะ ถ้าดึงตรงนี้เบาะก็จะพับลงมาได้ กดได้ดึงมา อ๋อดึงดึง อืมนี่ พับลงมาเป็นอย่างนี้สามารถใส่ของได้ เก็บของได้ ตัวนี้ผมพยางถอดไว้ ก็มีลำโพงให้นะ ซ้ายขวาอย่างละตัว ผมยังไม่ได้ลองเช็คเครื่องซีดีเลยนะว่าติดหรือเปล่าแต่ว่าแจ๋วเลยครับ กระจกแคปสามารถเปิดลมได้ นี่รถกระบะสามารถเปิดได้ครับ โอเค สามารถเปิดปิดได้ มันรู้สึกจะหักนะ เราปิดไว้เหมือนเดิมมันดีกว่าโอเค เบาะพับก็ขึ้นมาได้เหมือนเดิมปึ๊บ แจ๋ว เบลครบ การขับขี่ดีนะคันนี้ เดี๋ยวนี้เราลองการขับขี่ให้ดูกันด้วย มาสักรอบหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยววันนี้ตากล้องไม่ต้องเข้ารถ เรามีสองคันครับ นี่น้ำยาแอร์ยังไม่ได้เติมนะฮะแต่ดูแล้วไม่มีอะไรน่าจะเย็น ร้านแอร์ปิดนะฮะ ทีเดียวติดเลย ห้องโดยสารก็มีการสั่นๆนิดนึงเพราะว่ามันรถเก่านะ แล้วก็เครื่องคาบูด้วย เดี๋ยวลองการขับขี่กันดูนะครับ ศูนย์คันนี้ก็ตรงเป็นปกตินะ พัดลมยังใช้งานได้ สัญลักษณ์ไฟต่างๆใช้งานได้หมด อันนี้ไฟ เขาเรียกว่าไฟกระพริบอ่ะ ไฟกระพริบ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย สูงต่ำใช้งานได้หมด โอเค วันนี้เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเราไม่ได้ถ่าย ตอนขับให้ดูเพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ทะเบียนจะสองห้าสี่หกสี่นะ สองห้าหกสี่ พฤศจิกายน โอเคก็ฝากกันด้วยนะคะกับคันนี้ Daihatsu Mira L แปดสิบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะกับช่อง Boss Bossza นะครับ ก็ในนามย้อมแมวกะลาดบอสย้อมแมวกะลาดนะครับผมก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมอย่างเดียวเลยครับกด กดไลค์กดไลค์กดกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยกดติดตามด้วยแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็คันนี้ราคาไม่แพงเดี๋ยวลงรายละเอียดลองดูแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ